สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tanin Tarot อีกแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาดู channel นี้ครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวธนินนะคะ ส่วนใครที่ดูกันมาเป็นประจำก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่าอะไรคือเสน่ห์ของคุณนะคะที่เขาชอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เสน่ห์ของคุณที่เขามองเห็น คุณอาจจะเป็นหรือไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ แต่เขามองว่าเนี่ยแหละคือเสน่ห์ของคุณ เป็นมุมมองของคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันวันนี้มีทั้งหมดสาม deck สามกองด้วยกันนะคะ กองแรกค่ะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ วิธีการเลือกให้เพื่อนๆนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ หลับตาลงสักครู่หนึ่งลืมตาขึ้นมากองไหนใช่ที่สุดเลือกกองนั้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่กองแรกสำรับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรคือเสน่ห์ของคุณนะคะ ที่เขาชอบ เดี๋ยวธนินสับไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าตรงนี้นะคะ คุณจะเป็นหรือไม่ได้เป็นนะคะ อย่างที่เขาคิดนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ว่าเสน่ห์ของคุณเป็นแบบนี้ เขาชอบในแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อะไรคือเสน่ห์ของคุณที่ทำให้เขาชอบ อะไรคือเสน่ห์ของคุณที่ทำให้เขาชอบ อะไรคือเสน่ห์ของคุณกองแรก Devil ว้าว The Emperor Justice แปดดาบ อืม สิบถ้วย โอเค เด็กเหรียญนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่ม อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขามองว่าเป็นเสน่ห์ในตัวเรา แล้วเขาก็ชอบ อืม โอเค อย่างแรกเลยนะคะ เขามองว่าเราอะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แบบมีความเซ็กซี่ มีความเข้ากับเขาได้ดีในเรื่องของเสน่หา เขารู้สึกว่าเราอะค่ะหน้าที่การงานดี ดูเป็นคนที่ไม่ได้เข้าไปยุ่งสุงสิงกับใครง่ายๆ แต่คุณยอมให้เขา คุณยอมเล่นกับเขา คุณยอมคุยกับเขานะคะ คุณยอมที่จะเข้าหาเขานะคะ รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือเสน่ห์ของคุณ การที่คุณไม่ได้ให้ใครเข้าหาคุณง่ายๆ แต่คุณยอมเปิดใจให้เขา คุณยอมคุยกับเขานะคะ เขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่ยุติธรรมไม่เอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเลย คุณเป็นคนที่สามารถมอบความรักความรู้สึกดีให้เขาได้อย่างเต็มที่นะคะ เขามองว่าตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ เวลาคุณรักใครชอบใครคุณเต็มที่ คุณจริงจัง คุณจริงใจนะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็อย่างที่นินบอกว่าคุณน่ะไม่ได้ให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณง่ายๆ แต่คุณยอมให้เขาเข้าไปในชีวิตคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคน เวลาคุณรู้สึกรักใครชอบใครจริงใจกับใคร คุณจริงจังกับคนคนนั้นจริงๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณยอมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขาในความสัมพันธ์ไม่ว่าเขาจะดีเขาจะร้าย คุณยอมให้เขาอะยอมให้เขาเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เขารู้สึกชอบคุณมากๆตรงจุดนี้แหละนะคะ มันเป็นเสน่ห์ของคุณ การที่คุณไม่ได้ให้ใครเข้าหาคุณง่ายๆ แต่คุณยอมเปิดใจให้เขา อ่ะ เดี๋ยวดูเพิ่มหน่อยสิ อะไรคือเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนอดทนรอคอยนะคะ อดทนรอคอยเขาได้ คุณยอมให้เขา เขาเรียกว่ายังไงอะ ถ้านี่รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ดีกับคุณขนาดนั้น แต่คุณยังเดินหน้าไปต่อกับเขา คุณยังไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่างที่บอกเนาะ คุณร่วมสุขร่วมทุกข์กับเขามานานนะคะ หรือบางคนเนี่ยคุยกันเขารู้สึกว่า คุณเองอะบางทีแล้วคุณยอมลำบากร่วมกับเขา คุณยอม อย่างที่บอกคุณเป็นตัวของตัวเองเนาะ แต่ว่าบางครั้งคุณก็เปลี่ยนแปลงตัวเองบางมุมเพื่อเขานะคะ คุณคุยกับเขาดี คุณพูดกับเขาดี คุณยอมเขาจริงๆ แล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยคือเสน่ห์ของคุณมากๆนะคะ แต่ว่าคนที่เลือกกองเนี้ยแสดงว่าคุณมีความเซ็กซี่มากๆนะคะ บางกรณี คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนทะลึ่งตึงตังก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่อง สิบแปด บวก แล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะสามารถตอบสนองเขาได้ดีมากๆในเรื่องเหล่านี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบถ้าไม่ใช่เขาอะคุณคงไม่เล่นด้วยอะถ้าไม่ใช่เขาคุณคงไม่ยอมตามใจ ถ้าไม่ใช่เขาคุณคงหยิ่งยโสใส่ไปแล้ว แต่นี่คือเขานะคะ คุณเลยยอมเปิดใจ นี่คือเขาคุณเลยยอมให้ขนาดนี้ เขารู้สึกว่าเขาได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ แล้วนี่คือเสน่ห์ของคุณจริงๆนะคะ เวลาคุณตามใจเขา เวลาคุณพยายามทำอะไรเพื่อเขา เขามองว่ามันคือเสน่ห์ของคุณมากๆนะคะ บางทีนะคะคุณก็มีความแบบอาจจะ งอนบ้าง บางทีคุณอาจจะมีความไม่ยอมเขาบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็กลับมาจุดเดิมเสมอ สมมุติว่าวันนี้คุยกันแล้วเขาไม่โอเค หรือว่าเขาทำอะไรไม่ดี อาจจะมีบางทีที่คุณไม่ได้ยอมเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่ได้เล่นด้วยกับเขาตลอดเวลา แต่เขามองว่าเออมันก็ยังเป็นเสน่ห์ของคุณนะคะ ท่านินมองว่าเขาค่อนข้างแบบชอบในความเป็นตัวของตัวคุณเอง แล้วคุณดูเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีในสายตาเขาถึงแม้ว่าคุณจะยอมให้เขาทำอะไรกับคุณก็ตามนะคะ ท่านินมองว่าเขาก็เห็นข้อดีของตัวคุณมากๆเลย พยายามเปิดไพ่ขึ้นมาเยอะกว่านี้ แต่ไพ่ออกมาซ้ำๆเดิมๆตลอดเลยว่า เขาชอบที่คุณยอมเขา เขาชอบที่คุณมีศักดิ์ศรีของคุณเอง แต่คุณยอมให้เขานะคะ ท่านินมองว่าเนี่ยแหละคือเสน่ห์ที่เขามองเห็นในตัวคุณมากๆ ตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ที่กองที่สองสำรับที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรนะคะเป็นเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหรือไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ตาม แต่นี่คือมุมมองความคิดของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณแล้วเขาชอบในสิ่งสิ่งนี้ในตัวคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อะไรคือเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบ อะไรคือเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบ ว้าว Empress นะคะ King ไม้ Devil Temperance สองไม้ สองเหรียญ ว้าวว้าวว้าว คุณเป็นคนพูดคุยดีมากๆนะคะ อ่ะ ดูเพิ่มหน่อย Court House Wealthy Man นะคะ Fourth Person คนที่เลือกกองนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ คุยด้วยแล้วถูกคอ คุยด้วยแล้วถูกจริตนะคะ คุยด้วยแล้วรู้สึกว่า มันมีเคมีเข้ากันได้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสวยนะคะ เป็นคนที่หล่อดูดีนะคะ แต่งตัวดูดีในสไตล์ของตัวคุณเอง คุณไม่ได้พยายามเพื่อที่จะเป็นใคร เขามองแบบนี้นะ เขามองว่าคุณเป็นตัวของตัวเองแล้วมันเป็นเสน่ห์มากๆ การแต่งตัวของคุณที่ไม่เหมือนใคร บางคนอาจจะชอบใส่เสื้อฮาวายก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ บางคนอาจจะชอบถ้าเป็นผู้หญิงคุณอาจจะชอบใส่เดรส หรือชอบแต่งตัวมีลายหน่อยลายพริ้นท์อะไรแบบนี้นะคะ หรือมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยในการแต่งตัว เขารู้สึกว่าเขาชอบแฟชั่นในการแต่งตัวของตัวคุณ คุณแต่งตัวดีนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเวลาคุยกันเนี่ยมันถูกคอมันเข้าขากันได้ดีนะคะ คุณเป็นคนพูดคุยดีดูมีความรู้ คุยด้วยแล้วรู้สึกไม่น่าเบื่อนะคะ คุยได้ทุกเรื่อง เขารู้สึกว่าเวลาคุณคุยกับเขาอะมันมีมันมีความเข้ากันได้มากๆนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณรู้ทันเขา เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้น่าเบื่อนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ฐานะเงินทองดี นี่ก็เป็นเสน่ห์หนึ่งของคุณนะคะ ที่เขาชอบมากๆ เขารู้สึกว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เหมือนคนในท้องตลาดทั่วไป ไม่ได้หาคนแบบนี้ได้ง่ายๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีความยูนิค มีความที่เป็นตัวของตัวเอง มีความแบบ เป็นคนที่ไม่ได้เหมือนใครอะ แล้วคุณก็มีมุมมองต่อชีวิต มุมมอง ทัศนคติที่ค่อนข้างดีมากๆ เขารู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ toxic อะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้มีมุมมองดีจังเลย ดูเข้ากันได้ดีกับตัวเขามากๆนะคะ คุณเป็นคนพูดตรงนะคะ พูดจริงทำจริงนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ความหวังใครลมๆแล้งๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชอบให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์อะไรที่มันไม่ดีด้วย เขารู้ว่าอยู่กับคุณน่ะ คุณจะ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ คนเราอะค่ะจะคบกัน ทัศนคติมันจะต้องไปด้วยกันได้ หรือเวลาคบกับใครสักคนหนึ่ง เขาก็อยากจะคบกับคนที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเนาะ แล้วเขารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่กับคุณ เขาคุยกับคุณ คุณเป็นคนหนึ่งที่ทัศนคติดีมาก แล้วเขามองว่ามันส่งเสริมกันและกัน ทำให้เติบโตไปในทางที่ดีขึ้น พากันและกันไปสู่จุดหมายที่ดีขึ้นนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ แต่ว่าไม่ได้ชอบยุ่งสุงสิงกับใคร มีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ แต่คุณเป็นคนที่พยายาม แล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อสิ่งต่างๆ นี่คือเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบมากๆนะคะ ยังไงก็ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สาม สำรับที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรคือเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหรือไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ตามนะ แต่นี่คือทัศนคติและมุมมองของคนคนนั้นที่เขามีต่อคุณแล้วเขาชอบสิ่งสิ่งนี้ในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอะ อะไรคือเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบ อะไรคือเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบ ราชินีดาบ บางทีคุณอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นธาตุดินนะ อาจจะเป็นธาตุใดก็ได้ ธาตุน้ำก็มานะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่พูดตรงๆนะคะ เป็นคนจริง เป็นคนตรง จริงใจ จริงจังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ราชินีดาบ ราชาดาบก็มานะ มาทั้งคู่เลยนะคะ มีความพลังงานของธาตุลมสูงมาก คุณดูโตเป็นผู้ใหญ่ในความคิดเขานะคะ โตเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องทัศนคติ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนพูดจาตรง ตรงมากๆ เป็นคนจริง เป็นคนจริงจัง เป็นคนที่จริงใจ นิสัยดีนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบโกหก และก็ไม่ชอบถูกใครโกหกใส่คุณด้วย คุณเป็นคนที่ดูโฟกัสในเรื่องการงานดี หน้าที่การงานดี เป็นคนดูแสวงหาความมีความทะเยอทะยานนะคะ ในเรื่องการงาน การเงิน เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนพูดจาเพราะ คุณเป็นคนพูดจาดี แต่ในความพูดจาดีมันแฝงไปด้วยความจริงจังนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนลึกลับนะ อ่านใจยาก ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นคุณแล้วเข้าใจตัวคุณ ไม่ใช่ทุกคนเห็นคุณแล้วรู้ว่าคุณคิดอะไร คุณเป็นคนคิดอะไรที่ซับซ้อนนะคะ บางทีแล้วอ่านใจยากมากๆนะคะ แต่คุณวางตัวดีมาก แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีมุมของตัวเองที่แบบคุณก็ไม่ได้ให้เขาเข้าไปในชีวิตคุณเต็มที่ คุณไม่ใช่หนังสือที่เปิดอ่านแล้วทุกๆหน้า คุณเปรียบเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่แบบถูกล็อกไว้อยู่ อยากรู้จักฉันหรอ มาเรียนรู้ฉันสิ อยากรู้จักฉันหรอ ใช้เวลานะ อยากรู้จักฉันมากกว่านี้หรอ take time ฉันไม่รีบนะคะ ท่านนี้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความลึกลับ มีความน่าค้นหามากๆ แต่สิ่งสิ่งหนึ่งเลยคุณมีมารยาทที่งามมากนะคะ มารยาทดีมาก ไม่ ไม่ชอบทะเลาะกับใคร ไม่ชอบมีปัญหากับใคร แล้วก็วางตัวในสังคมดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ ดูต่อสิ อะไรคือเสน่ห์ของเราที่เขาชอบ เขามองว่าคุณนะคะ ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งสุงสิงกับเขา สุงสิงไม่สุงสิง สุงสิงกับเขาเยอะเกินไปนะคะ คุณก็มีโลกส่วนตัวของคุณเอง คุณให้เวลาเขามีอิสระนะคะ เขารู้สึกว่าเนี่ยคือเสน่ห์ บางทีเขาคุยกับใครสักคนหนึ่งเขารู้สึกว่าเอ้ยคนคนนั้นติดเขาเยอะเกินไปอะแต่คุณน่ะก็มีพื้นที่ให้เขา คุณไม่ได้วิ่งตามเขาแบบวิ่งเกินไป คุณก็มีโลกส่วนตัวของคุณ คุณมีพื้นที่อิสระให้เขา เขาชอบตรงนั้นนะคะ และเขาก็ชอบคุณที่คุณมีความทะเยอทะยานในการหาเงินหาทอง ทะเยอทะยานในการศึกษาเรียนรู้นะคะ ดูเป็นคนแบบบางคนมีธุรกิจส่วนตัวด้วย หรือบางคนทำงานประจำก็ตาม แต่คุณดูแบบดูฐานะเงินทองดีอะดูมี ดูมีความทะเยอทะยานในการก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แล้วคุณเอง ในโมเมนต์ที่คุณคุยกัน คุณน่ารัก คุณมีความโรแมนติกนะคะ คุณมีความเอาอกเอาใจ คุณเป็นคนที่ครบเครื่องมากๆนะคะ ในสายตาเขา ทั้งพูดจาตรงๆ มีพื้นที่ส่วนตัวให้ บทที่คุยกันคุณก็หวานโรแมนติกน่ารักนะคะ บทที่มีมารยาทคุณก็มีมารยาทเหลือเกิน ท่านินมองว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ครบเครื่อง แล้วก็เป็นคนที่น่าค้นหามากๆเลยนะคะ นี่คือเสน่ห์ของคุณที่เขาชอบ ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ